สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะด้านสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษค่ะจัดกิจกรรมเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสริมพลังสตรีและเด็กหญิงสู่ความเสมอภาคร่วมตัดสินใจไร้ความรุนแรงค่ะ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ ที่โรงแรมศรีลำดวน อำเภอเมืองศรีสะเกษ นายวิชัยตั้งคำเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันสตรีสากลจังหวัดศรีสะเกษ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมมอบใบประกาศเกียรติคุณสตรีดีเด่นด้านการพัฒนาสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยมีนายวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอตัวแทนสตรีจาก ยี่สิบสอง อำเภอของจังหวัดศรีสะเกษร่วมให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรมทั้งนี้องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ แปด มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากลเพื่อให้ประชาชนแต่ละประเทศทั่วโลกร่วมรำลึกถึงการต่อสู้ของสตรีและการคุ้มครองสิทธิสตรีเพื่อให้ได้มาซึ่งความเสมอภาคความยุติธรรมสันติภาพและการพัฒนาสตรีในฐานะผู้ขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจประเทศไทยต้องพึ่งพิงพลังศักยภาพทางสติปัญญาและแรงงานจากผู้หญิงเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันกับต่างประเทศเพื่อพัฒนาประเทศให้มีความยั่งยืนโดยต้องเร่งพัฒนาขีดความสามารถของสตรีให้สูงขึ้นและเพิ่มบทบาทในด้านเศรษฐกิจด้านการเมืองในทุกกลุ่มทุกระดับโดยเฉพาะพัฒนาสตรีที่อยู่ในสภาวะยากลำบากต้องพัฒนาให้มีคุณภาพชีวิตที่มั่นคงส่งผลให้ประเทศพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนในสังคมตระหนักถึงความสำคัญของวันสตรีสากลสนับสนุนและร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสตรีชุมชนและสังคมเพื่อเสริมสร้างเจตคติของสังคมให้คำนึงถึงศักดิ์ศรีและคุณค่าความเป็นมนุษย์ส่งเสริมศักยภาพและการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิสตรีและส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศอีกทั้งเพื่อแสดงถึงความสำคัญของสตรีโดยมีเจตนารมณ์ที่มุ่งเน้นให้ความสำคัญถึงบทบาทและสถานภาพของสตรีในสังคมปัจจุบันที่เปิดโอกาสให้สตรีได้รับความเป็นธรรมและความเท่าเทียมมีโอกาสในการเข้าถึงหรือรับประโยชน์จากการพัฒนาอีกทั้งเพื่อเสริมสร้างความรู้ความสามารถและพัฒนาศักยภาพของสตรี ให้เข้าใจในแนวทางการกู้ยืมเงินและใช้เงินในการลงทุน เพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวอย่างมีประสิทธิภาพ ในวิถีแบบภาวะปกติใหม่ New Normal อีกทั้งเพื่อส่งเสริมให้สตรีมีความสำนึกและภูมิใจในความเป็นไทย โดยช่วยการส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมือง นอกจากนี้การจัดกิจกรรมวันสตรีสากล ยังมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความพร้อม เกี่ยวกับคุณลักษณะส่วนตัวชีวิตครอบครัวและการมีส่วนร่วมในสังคม โดยกระตุ้นให้สตรีมีความคิดริเริ่ม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความกระตือรือร้น มีความเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถช่วยตนเองและครอบครัวได้ ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนให้สตรีได้พัฒนาศักยภาพ เพิ่มพูนความรู้ความสามารถและหาแหล่งทุนในการประกอบอาชีพ ให้แก่สตรีในรูปแบบของเงินอุดหนุนและเงินทุนหมุนเวียนให้กู้ยืม ผ่านกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทำให้สตรีได้รับโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาอาชีพ เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ และเกิดรายได้แก่ตนเองและครอบครัวทำให้มีคุณภาพชีวิตของสตรีและคนในครอบครัวดีขึ้นโอกาสนี้ได้มีการมอบใบประกาศเกียรติคุณสตรีดีเด่นด้านการพัฒนาสังคม เนื่องในวันสตรีสากลของจังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้พิจารณาคัดเลือกสตรีที่มีคุณสมบัติและมีประวัติการทำงาน มีจิตอาสาทำงานเพื่อสังคมตามหลักเกณฑ์อย่างมีความโดดเด่น ทั้งหมด แปด คนจากทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติเป็นขวัญกำลังใจให้สตรีที่ได้ทุ่มเทเพื่อพัฒนาสิทธิบทบาทของสตรีและเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคมต่อไปค่ะ